ยาสูบกันเหลือหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือเก่าครับ คือเก่าครับ สถานีวิทยุ 104.25.1 เมกะเฮิรตซ์ ครับผม เมื่อคืนนี่ ที่ดินจังหวัดช่วยเฮ็ดไว้ได้นะ บ่ได้เว้าเรื่องงานกาชาด งานประจำปีทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีเมื่อคืนนะ มันเป็นจั่งซี้ครับพ่อแม่พี่น้อง เว้าเรื่องเงินเรื่องคำ เงินคำกำแก้วเนี่ยมันบ่เข้าไผออกไผเนาะ อ๋อ แม่น แนวนี้เนาะ ผมบอกซื่อครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องยืมเงินกันก็ผิดกันนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้าใจไป แนวนี้ ร้อยละบาท ร้อยละ 20 ร้อยละ 3 ร้อยละ 4 ร้อยละ 5 ครึ่งต่อครึ่ง รับรองว่า โอ้โห หนัก เหมือนกับดินพอกหางหมูนะ ดูดีนะครับพ่อพี่น้อง วันนี้เป็นอย่างนี้ สืบเนื่องมาจากงานกาชาด ใครๆ ก็รู้จักดี มิสเตอร์อดิศักดิ์ ธานีเนียม ประเภทท้าชนทุกตัวครับ ท้าชนทุกตัวครับ ประเภทกินนะครับ ประเภทกิน กินครับ ไม่ใช่กินนะ กินหรือว่า eat eat ก็คือภาษาอังกฤษ กิน ท้าชนทุกตัว กินครับ กินทุเรียนครับ <laughs> กินทุเรียนครับ สถิติขึ้นมาแล้วครับ โน่น สถิติกินทุเรียน หมดไปประมาณ เท่าไหร่วะ 300 กิโล กินทุเรียนมานะ กินทุเรียนมาประมาณ 300 กิโล ทุเรียนของบ้านเรานี่แหละ เขาเรียกว่าทุเรียนทางจันทบุรี ทุเรียนพันธุ์ชะนี ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง รับประทานมาหมดแล้ว อดิศักดิ์ ธานีเนียม สืบเนื่องมาจากงานกาชาด ผมเคยไล่คอร์รัปชันมาเรียบร้อยแล้ว กับกลุ่มของทางมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นี่คือหลักฐานครับ หลักฐานครับ ได้เกียรตินิยมอันดับ 1 อีกใบครับ เป็น 3 ใช่ไหม แล้วให้แมนครับ เป็นบุคคลดีเด่น ที่สามารถเอาชนะแรงกดดันและเสียดทานได้ ได้สามใบแล้วมึง เกียรตินิยมอันดับ 1 มีสมาธิตั้งมั่นในการเข้าไปที่สนามยิงปืน งานประจำปีทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี เมื่อปี พ.ศ. 2563 ปีที่แล้ว จัดมาทั้งหมด 40 ปี ในการจัดงานธานีผ้าหมี่ขิด หรือว่างานประจำปีทุ่งศรีเมือง หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวก็คือเอาข้าวขึ้นลาน เอาข้าวขึ้นลานก็คือขึ้นเล้าขึ้นยุ้งฉาง นี่คือหลักฐานครับ หลักฐานครับ เอาหาแดกมันเต็มซ้ำ